แจกสูตรวิธีทำขนมดอกโสนแบบโบราณง่ายๆครับ อันนี้สูตรคุณแม่ผมเองนะครับโดยเริ่มจากการเตรียมน้ำเกลือนะครับ ก็คือน้ำเปล่านะครับ ผสมกับเกลือแล้วก็คนผสมนะครับให้เกลือละลายนะครับ จากนั้นเนี่ยเติมกะทินะครับหรือน้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไปนะครับ เทคนิคนี้จะช่วยทำให้ตัวแป้งเนี่ยมีความหอมนะครับ ตัวขนมมีความหอมเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าใส่น้ำธรรมดานะครับนะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำธรรมดาก็ได้นะครับ จากนั้นใช้แป้งข้าวเจ้านะครับผสมกับมะพร้าวทึนทึกนะครับ นวดผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับนะ คือไม่จำเป็นต้องเข้ากันดีก็ได้นะครับ แต่ให้ตัวแป้งเนี่ยเคลือบกับตัวมะพร้าวไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เตรียมดอกโสนที่เด็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ลงไปชุบกับตัวน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ที่ผสมกับกะทิที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ขยำขยำแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาใส่ในตัวแป้งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆนะครับเคล้าคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับนะ ตัวน้ำเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะครับ ถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะเป็นก้อนนะครับ ตัวขนมดอกโสนเนี่ยมันจะต้องแบบร่วนๆเป็นก้อนเป็นก้อนเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นวดให้มันได้ประมาณนี้นะ จากนั้นเนี่ยนำใส่ซึ้งนะครับสำหรับนึ่งนะครับ สามารถใส่ได้เยอะๆเลยนะครับ แต่เว้นที่ให้ตัวไอน้ำขึ้นมาได้นิดนึงครับ จากนั้นเนี่ยนำไปนึ่งนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วแต่ปริมาณนะครับว่าทำเยอะทำน้อยนะครับ จากนั้นปิดฝานึ่งด้วยไฟแรงนะครับ พอขนมสุกนะครับ เปิดฝาออกมาแบบนี้นะครับ บอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆนะครับ เพราะว่าเราใส่กะทิลงไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเวลารับประทานนะครับ ให้มารับประทานกับตัวน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีแบบนี้นะครับ ทุบเป็นเกล็ดๆนะ หรือใครจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็รับประทานนะครับ บอกเลยว่าเมนูนี้หากินยากแล้วก็อร่อยมากๆนะครับ ลองไปทำตามดูนะ